อ่า ตอนนี้ Honda Civic FC นะครับ ติดตั้งกล่องพับกระจก ต้องติดที่บานประตูเพราะว่าปุ่มกดพับกระจกอยู่ที่บานประตูนะครับ อ่า ตอนแรกเราแกะชิ้นอ่าแผงควบคุมนี้ยกขึ้นก่อนนะครับ ก็ค่อยๆแงะออกมานะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ก็จะเจอน็อตหนึ่งตัว อ่า ไขน็อตตัวนี้ออก อ่ะดึงปลั๊กนี้ออกก่อนด้วย นี่ปลั๊กตัวนี้อยู่หลังปุ่มกดพับกระจกนะครับ อันนี้คือปลั๊กของพับกระจก ส่วนนี้คือปลั๊กเลื่อนหน้าต่าง แล้วก็ดึงบานแผงประตูนี้ออกมา ดึงปลั๊ก เปิดฝาถังน้ำมันด้วย ปุ่ม อ่ะมาดูปลั๊กตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำที่ปลั๊กตัวนี้นะครับ มันคือปลั๊กสีเทาที่อยู่ข้างหลังของสวิตช์เลื่อนหน้าต่างขึ้นลง ทำที่ชุดนี้หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มาที่ด้านขวา นี้เป็นปลั๊กมอเตอร์ล็อกประตูอีกหนึ่งตัว ทำที่ปลั๊กไฟตรงนี้สองชุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกัน ปลั๊กอันนี้คือปลั๊กเลื่อนหน้าต่างขึ้นลงนะครับ เราถอดอ่าเราแกะเทปพันสายไฟออกหมดละ สายที่เราต้องดูอย่างแรกก็คืออ่าเราจับด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายสี เขียวกับแดง เขียวกับแดงตรงนี้ เดี๋ยวเราจะตัดสองเส้นนี้ขาดแบ่งครึ่งนะครับ อ่ะเราตัดขาดก่อน เราก็จะได้ปลายสายข้างหนึ่งมาอยู่ติดกับหัวปลั๊กอันนี้ ปลายสายอีกข้างก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อ่า นี่ปลายสายสองตรงนี้ นะครับ อืม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะต่อสายไฟ แต่เดี๋ยวเราปอกสายไฟก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นชุดสายไฟที่มากับกล่องพับกระจกนะครับ เริ่มแรกเราจะเอาสีส้มมาต่อครับ สีส้มของปลั๊กพับกระจกเราจะมาต่อกับสายไฟสีแดง ฝั่งที่อยู่ติดกับหัวปลั๊ก นี่นะครับ สีส้มมาต่อตัวนี้ แล้วก็มาพัน เอาทองแดงมาพันเข้าด้วยกัน อ่า นี่นะครับ ส้มกับแดงเข้าด้วยกัน อ่า ต่อไปสีน้ำเงิน สายสีน้ำเงินมาเข้ากับสีเขียวด้านหัวปลั๊ก เข้ามาพันเข้าด้วยกัน อ่ะ เราได้ทั้งหัวปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ ทางหัวปลั๊กก็จะมีต่อสายสีส้มกับสายสีน้ำเงิน แบบนี้ อ่ะ ต่อไปอีกด้านหนึ่ง สายสีเหลือง ที่ใส่อยู่นี่คือท่อหดนะครับ สายสีเหลืองก็จะไปต่อกับสายสีแดงปลายข้างหนึ่งที่อยู่ติดกับบานประตูเนี่ยครับ เหลืองเข้ากับแดง พันทองแดงเข้าด้วยกัน ได้แบบนี้ เหลืองกับแดง ต่อไปเส้นสายสีเทา เข้ากับสีเขียวอ่อนอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านที่อยู่ติดกับบานประตู พันแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ฝั่งบานประตูก็จะมีสองคู่นะครับ เหลืองเข้ากับแดง แล้วก็เทาเข้ากับเขียวอ่อน ต่อไป เดี๋ยวจะต่อสายสีดำกับเทา แต่อันนี้ไม่ต้องตัดสายให้ขาดแล้ว แค่ปอกให้เห็นทองแดงก็พอนะครับ สายสีดำของกล่องพับกระจกจะไปต่อกับสายสีดำ ของปลั๊ก อ่า สายสีดำอยู่นี่ นี่ปลั๊กนะครับ ริมสุดนี่สายสีดำเส้นใหญ่ๆนี่นะครับ แล้วก็ปอกและพันสายเลย อันนี้ปอกไว้แล้ว พันสายได้เลยเนี่ย ทองแดงมาพันกัน ต่อไปสายสีน้ำตาลของกล่องพับกระจก เส้นนี้สายสีน้ำตาล ปอกหัวเตรียมไว้ก่อน สายสีน้ำตาลก็จะเข้ากับสายสีน้ำตาลเข้ม อ่า ดูจากหัวปลั๊กนะครับ สายสีน้ำตาลเข้มๆนี่อยู่นี่เส้นเล็กๆ อันนี้ นี่นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็ปอกสายมันต่อมันสายสีดำนะครับ ปอกสายเห็นทองแดง แล้วก็เอาสายสีน้ำตาลของกล่องพับกระจกไปพัน อ่ะพอเสร็จแล้วตอนนี้ตอบแล้วหกสายนะครับ พันเทปพันสายไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับหก หกจุดตรงนี้นะครับ อ่ะเพิ่มเติมนะครับ ก่อนที่เราจะพันเทปพันสายไฟเก็บนะครับ ตรงจุดนี้สายสีเหลืองกับสีเทาที่เราต่ออันหลังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องต่อสายไฟเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ สายนี้คือสายสีดำแดง อ่า อันนี้เป็นสายที่จะโยงไปยังประตูบานซ้ายด้านคนนั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อสี สายไฟสีแดงอันนี้ เข้ากับสายสีเหลืองนะครับ แล้วก็พันเข้าไปเลย ตรงนี้จะเป็นจุดโยงไปหาประตูด้านฝั่งซ้าย อ่ะ สายไฟสีดำต่อเข้ากับสายสีเทา อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยพันเทปเก็บทีเดียว ตอนนี้จะแยกเป็นสองสายแบบนี้นะครับ อ่า ต่อมานะครับ สายสีแดง เราจะต่อสายสีแดงของกล่องพับกระจกนี้สายสีแดงนะ เข้ากับสายสีขาวเส้นใหญ่ๆ อ่ะ ดูจากหัวปลั๊กก่อน เราสายอยู่นี่นะครับ เส้นริมนี้ เส้นใหญ่ๆ เราก็ อ่ะ ปอกให้เห็นทองแดงนะครับ แล้วก็ต่อ แล้วก็เอาสายสีแดงมาพันนะครับ สายสีแดงพันเสร็จให้พันเทปปิดทันทีนะครับ เป็นไฟนะครับตัวนี้
ไม่เข้า
อ่ะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะต่อสายสีขาวกับเขียวกับปลั๊กมอเตอร์ล็อกประตูตัวนี้นะครับ ถอดออกมาแล้วก็ดึงเทปพันสายไฟออก ก็จะเป็นลักษณะนี้
ครับหนึ่ง อ่ะ
อ่ะเราจะเห็นสายสีน้ำเงินกับเหลืองด้านบนนะครับอ่ะดูตามปลั๊กด้านนี้ น้ำเงินกับเหลืองนี่ที่อยู่ด้านบนนี่ อ่ะเราจะใช้สองเส้นนี้นะครับ สายมาดูสายตรงนี้ สายสีเขียวกับขาวเราเดินผ่านลอดแผ่นบุ ประตูนี้มานะครับ ลอดมาจากตรงนี้ ลอดมาตามนิ้วนี้ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะต่อ ปอกสายไฟก่อน สายไฟสีขาวเราจะไปต่อกับสายไฟสีเหลืองอ่ะสีขาวของกล่องพับกระจกไปต่อกับสายไฟสีเหลืองของปลั๊กมอเตอร์ล็อกประตู ต้องปอกสายไฟ อ่ะเห็นไหมขาวต่อกับเหลือง อีกอันหนึ่งสีเขียวต่อกับน้ำเงิน อ่า ต่อเสร็จแล้วก็พันเก็บให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เขียวเข้าน้ำเงิน ขาวเข้าเหลือง อ่าเห็นไหม เขียวเข้าน้ำเงิน ขาวเข้ากับเหลือง อืม อ่ะหลังจากที่เราต่อสายไฟจนครบทั้งหมดเก้าเส้นแล้วนะครับเราก็มาต่อปลั๊ก ปลั๊กอันแรกก็คือปลั๊กตัวกล่องพับกระจกตัวนี้ ต่อแล้วก็ยึดในตำแหน่งที่จะ ไม่ทำให้มันส่งเสียงดังเวลาขับรถนะครับก็ยึดกับพวงสายไฟตรงนี้ แล้วก็ปลั๊ก กับแผงควบคุมนี้ต่อกลับเข้าไปนะครับปลั๊กเลื่อนกระจกปั๊บ กดพับกระจกนะครับแล้วก็ลองเทสดูครับกดล็อก กระจกมองข้างก็จะพับเข้ามานะครับ แล้วก็กดกดล็อก มันก็จะกางออกไป อ่าอันนี้เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ เสร็จข้างคนขับแล้ว ของรุ่น Civic FC ต้องทำสองด้าน ก็คือต้องไปทำด้านคนนั่งด้วย ด้านคนนั่งก็คือสายที่เราทำเตรียมไว้สายสีดำแดงตัวนี้ เดี๋ยวเราจะร้อยผ่านรูในประตูนี้นะครับ ไล่มา ไล่มานี่ แล้วก็มาออก ท่อยางตรงนี้ ออกท่อยางนี่แล้วก็ไปตามท่อนี่ขึ้นมารูข้างบนนี่ คือเข้าไปทางนี้ เพื่อที่จะออกมาด้านในตรงนี้ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะไล่ไปตาม อ่าข้างใต้คอนโซลไปหาฝั่งคนนั่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องร้อยสายไปก่อนนะครับ นี่สายดำแดงตรงนี้ อ่ะตอนนี้มาอยู่ฝั่งคนนั่งนะครับ สายที่ลอดออกมามันก็จะมาอยู่ข้างใต้ตรงนี้ เราก็จะแกะแผงปิดข้างใต้เกะคนนั่งก่อนนะครับ เราก็ดึงแผงนี้ออกมา อ่ะดึงออกมาเอาออกไปก่อน พอแกะออกมาแล้วนะครับเราก็มาแกะอันนี้ด้วย ท่อยาง อันนี้ออกมาแล้วแกะมาจากท่อยางตรงนี้ กับตรงนี้ แกะออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลอดสายไฟมาง่ายๆนะครับ สายไฟเราก็หาไม้อะไรแหย่เข้าไป ลอดให้มันมาออกรูข้างนี้ให้ได้ ปึ๊บ อ่ะออกมาแล้วนะครับ อ่ะ ก็จะได้สายไฟออกมาแบบนี้ แล้วก็ลอยเข้าท่อยางนะครับ หาอุปกรณ์มาช่วยอันนี้เป็นไม้ ก้านลูกโป่ง ก็เสียบเข้าท่อไป แล้วตรงนี้เสียบปลั๊กกลับไปเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีปลั๊กอยู่ เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วแบบนี้ก็เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปก่อน ข้างล่างยังไม่ต้องใส่นะครับใส่ข้างบนตัวเดียวก่อนแล้วก็จัดสายไฟตรงนี้ให้ดีๆก่อน สายไฟยังห้อยๆอยู่ก็เก็บสายไฟตรงนี้ให้เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวเก็บสายไฟแป๊บนึงนะ อ่ะเราก็ถอดแผงควบคุมตรงนี้ออกมา แล้วก็ดึงปลั๊กออก อ่า เสร็จแล้วที่เราต้องทำก็คือร้อยสายสีดำแดงนี้ ขึ้นมานี้ให้ได้ ถ้าใครร้อยไม่ได้ก็ต้องถอดแผงนี้ออกมาก่อนนะครับมันก็จะง่ายขึ้น เราก็ลอดไม้ลูกโป่งให้มันออกมาออกตามรูเดิมเนี่ย มันก็จะมาโผล่ทางนี้มาละ ก็ร้อยสายครับเข้าไป นี่เนี่ยนะดูตรงนี้ พอดึงสายไฟเข้ามาหมดแล้วก็ปิดจุกยางลงไปนะครับ อ่ะเรียบร้อยอย่างนี้ สายมันก็จะออกมาข้างนี้ละ เดี๋ยวแกะเทปพันสายไฟตรงนี้ออกก่อนนะครับสายที่เราต้องการคือสายสีชมพูกับฟ้าตรงนี้ เห็นไหม ชมพูกับฟ้าอ่ะเดี๋ยวแกะเทปพันสายไฟออกก่อนแล้วมาอัดต่อ หัวปลั๊ก ยาง อ่ะอันนี้ก็คือปลั๊กที่อยู่ด้านคนนั่งนะครับเมื่อกี้ที่เราถอดมาตอนนี้แกะเทปพันสายไฟออกหมดแล้วแล้วก็ดึงออกมาให้เห็นเฉพาะสีชมพูกับฟ้า อ่าอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดสองเส้นนี้ให้ขาดออกจากกันก่อน อ่ะตัดเลย ตัดประมาณนี้ ไม่ต้องไปลึกมากนะครับตัดให้เหลือปลายไว้หน่อย ปลายสั้นๆที่อยู่ติดกับหัวปลั๊กนี้เรายังไม่ใช้นะครับเดี๋ยวเราจะพันเทปเก็บเราไม่ใช้แล้วนะครับ เราจะใช้ปลายอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ จะมาต่อกับสายไฟสีดำแดง อ่ะทวนความจำก่อนเมื่อกี้ สายสีแดงของเราต่อมาจากสายสีเหลืองของกล่องพับกระจกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสีแดงแบบนี้มาพันกับสีชมพู อ่าแดงจะเข้ากับชมพูส่วนสีดำอันนี้ต่อมาจากสายสีเทาของกล่องพับกระจก เราจะมาต่อกับสายสีฟ้าตรงนี้ อ่าแล้วเดี๋ยวปอกสายไฟสักครู่นะครับเดี๋ยวมาต่อ ไว้ให้ชัดๆอ่ะตอนนี้ต่อแล้วนะครับ สีชมพูเข้ากับแดงนะครับสีฟ้าเข้ากับดำ อ่าต่อแค่นี้เดี๋ยวแล้วก็พันเทปพันสายไฟเก็บซะ อันนี้เป็นท่อหดนะครับ อ่ะตอนนี้ พันเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สาย ชมพูต่อแดงแล้วก็ฟ้าต่อดำ ส่วนปลายข้างที่อยู่ติดกับหัวปลั๊กอันนี้ ก็คืออ่านี่ที่พันสีดำๆไปแล้วนะครับเก็บไม่ใช้นะครับไม่ต้องต่ออะไรเลย เก็บไปเลยนะครับแล้วก็ต่อปลั๊กครับ ทดสอบก่อนนะครับต่อปลั๊ก แล้วก็กดล็อกดูครับ กระจกก็จะพับนะครับแล้วก็กดปลดล็อก กระจกก็จะกาง อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ Civic FC ที่เหลือก็ พันเก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ